การทดลองเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างสมอง จิตและร่างกายของเรา การทดลองของแอเลน Dr. Ellen Langer นักจิตวิทยาด้านสังคม คณะจิตวิทยาแห่ง Harvard University ซึ่งเป็นนักเขียนชื่อดังที่เขียนหนังสือทางด้านจิตวิทยากว่า เจ็ด เล่ม และผลงานวิจัยทางด้านจิตวิทยากว่า สองร้อย งานวิจัย งานวิจัยที่โด่งดังมากของ Dr.Ellen ก็คืองานวิจัยทำให้คนแก่กลับมาหนุ่มสาวอีกครั้งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยทั่วไปแล้วเมื่อคนเราอายุมากขึ้น ร่างกายก็จะอ่อนแอและขี้หลงขี้ลืม Dr.Ellen ต้องการท้าทายความคิดดังกล่าว โดยการตั้งสมมติฐานสองสมมติฐานดังนี้ สมมติฐานที่หนึ่ง สภาวะแวดล้อมที่คนคนหนึ่งใช้ชีวิตอยู่ มีผลต่อความหนุ่มสาวของคนคนนั้น และสมมุติฐานที่สอง ร่างกายและจิตใจมีความเชื่อมโยงกัน จากสมมติฐานดังกล่าวจึงเป็นที่มาของงานวิจัยทำให้คนแก่กลับมาหนุ่มสาวอีกครั้ง หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า Counterclockwise Study เมื่อการวิจัยเสร็จสิ้นก็ได้เปิดเผยให้เห็นถึงความอัศจรรย์ของความคิดของคนที่มีผลต่อการทำให้คนแก่กลับมาหนุ่มสาวอีกครั้ง รูปแบบของการวิจัยของ Dr.Ellen ดำเนินการโดยการนำคนที่มีอายุเกิน เจ็ดสิบ ปีจำนวนหนึ่งเข้าพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่งในนิวแฮมป์เชียร์ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยรีสอร์ทที่ตกแต่งย้อนยุคไปในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่กลุ่มเป้าหมายยังเป็นคนหนุ่มสาวอยู่ โดยก่อนที่จะนำกลุ่มเป้าหมายเข้าสู่การทดลอง ทางคณะผู้วิจัยได้ตรวจร่างกายของกลุ่มเป้าหมายว่ามีร่างกายเป็นอย่างไร กลุ่มเป้าหมายถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งถูกขอให้จินตนาการว่าตนเองกำลังอยู่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ส่วนกลุ่มที่สองไม่ได้ถูกร้องขอให้จินตนาการว่ากำลังอยู่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อเวลาผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ คณะผู้วิจัยทำการตรวจร่างกายของทั้งสองกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งก็พบผลที่น่ามหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง กล่าวคือผลการตรวจแสดงให้เห็นถึงการมีสภาพร่างกายและจิตใจที่ดีขึ้นกว่าก่อนที่จะเข้าสู่การทดลอง ไม่ว่าจะเป็นความคล่องแคล่วท่าทางที่กระฉับกระเฉงมากขึ้นความคิดอ่านการรับรู้รสชาติการได้ยินและการมองเห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญของผลการตรวจร่างกาย ในกลุ่มเป้าหมายที่ถูกร้องขอให้จินตนาการเมื่อมีชีวิตอยู่ในสมัยที่กลุ่มเป้าหมายยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่หรือในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ยกตัวอย่างเช่น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มนี้มีผลการทดสอบในเรื่องความเฉลียวฉลาดที่ดีขึ้นส่วนในอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้ถูกร้องขอให้จินตนาการมีเพียง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่มีผลการทดสอบในเรื่องความเฉลียวฉลาดที่ดีขึ้น สภาวะแวดล้อมที่ย้อนยุคไปมีผลต่อการรับรู้ความคิดการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกส่งผลให้คนเหล่านี้หนุ่มสาวขึ้นมาทันใดทั้งร่างกายและจิตใจ สี่ นาทีของเซอร์โรเจอร์บานิสเตอร์เซอร์โรเจอร์บานิสเตอร์เป็นนักวิ่งชาวอังกฤษและเป็นนักวิ่งคนแรกของโลกที่สามารถวิ่งในระยะหนึ่งไมล์โดยใช้เวลาน้อยกว่า สี่ นาทีโดยก่อนหน้าวงการนักวิ่งมองว่าการวิ่งในระยะหนึ่งไมล์โดยใช้เวลาน้อยกว่า สี่ นาทีเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เพราะเกินขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ที่จะทำได้แต่เซอร์โรเจอร์บานิสเตอร์สามารถทำลายสถิติและทำลายคำสบประมาทเหล่านี้หลังจากที่เซอร์โรเจอร์บานิสเตอร์สามารถทำลายสถิตินี้ความเชื่อก่อนหน้านี้ก็ถูกทำลายลงและหลังจากนั้นเพียง สี่สิบหก วันก็มีนักวิ่งคนอื่นๆที่สามารถวิ่งโดยใช้เวลาน้อยกว่าเซอร์โรเจอร์บานิสเตอร์เราจะเห็นได้ว่าสิ่งแรกที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่มนุษย์จะทำอะไรได้หรือไม่ได้นั้นก็คือความเชื่อว่าทำได้หรือความเชื่อว่าทำไม่ได้ ห้าร้อย ปอนด์ของวาซิลี อเล็กเซเยฟ วาซิลี อเล็กเซเยฟเป็นนักกีฬายกน้ำหนักชาวโซเวียตเป็นนักกีฬายกน้ำหนักที่สามารถทำลายสถิติโลกได้ถึง แปดสิบ ครั้งและสถิติของประเทศโซเวียตจำนวน แปดสิบเอ็ด ครั้งและได้รับเหรียญทองในกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก มีอยู่ครั้งหนึ่งในระหว่างเป็นนักกีฬายกน้ำหนักวาซิลีไม่สามารถผ่านด่าน ห้าร้อย ปอนด์ได้เขายกได้เพียง สี่ร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์หากเพิ่มอีก ห้า ปอนด์เป็น ห้าร้อย ปอนด์เขาจะยกไม่ผ่านทันทีต่อมาครูฝึกของเขาเอาเหล็กหนัก ห้าร้อย ปอนด์ให้เขายกแต่โกหกเขาว่าเหล็กนี้หนัก สี่ ร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ วาซิลียกได้เพราะเขาคิดว่ามันหนัก สี่ร้อยเก้าสิบห้า ปอนด์ ต่อมาครูฝึกบอกความจริง วาซิลีก็สามารถยก ห้าร้อย ปอนด์ได้ เพราะความเชื่อที่คิดว่ายกไม่ได้ถูกขจัดไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ชุดความคิดในจิตใต้สำนึกได้สร้างข้อจำกัดในการกระทำของมนุษย์ และเมื่อใดที่ชุดความคิดในจิตใต้สำนึกที่เป็นอุปสรรคในการไปสู่เป้าหมาย ถูกทำลายลง ความเป็นไปได้ใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นทันที การทดลองของ ดอกเตอร์เอลเมอร์กรีนในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอกเตอร์เอลเมอร์กรีนได้เปิดเผยผลการวิจัยในเรื่องคลื่นพลังงานที่เกิดจากการสวดมนต์นั้นสามารถเดินทางออกจากตัวผู้สวดและออกไปก่อผลนอกร่างกายได้ การทดลองนี้มีชื่อว่าโครงการกำแพงทองแดงหรือ Copper Wall Project การทดลองของ ดอกเตอร์เอลเมอร์กรีนได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม โดยเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากการฝึกสมาธิของพระชาวทิเบตที่ให้ลูกศิษย์นั่งหันหน้าเข้าหากำแพงเรียบ การทดลองกระทำโดยให้ผู้มีพลังพิเศษมาอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมที่ผนังทุกด้านสร้างด้วยทองแดงและให้ผู้มีพลังพิเศษนั่งสมาธิครั้งละ สี่สิบห้า นาทีโดยทำการทดลองทั้งหมด หกร้อย ครั้ง ผลการทดลองพบว่าผู้มีพลังพิเศษนี้สามารถสร้างให้เกิดกระแสไฟฟ้าที่วัดได้ตั้งแต่ สี่ถึงสองร้อยยี่สิบเอ็ด โวลต์ ซึ่งมีค่ามากกว่ากระแสไฟฟ้าที่วัดได้จากคลื่นไฟฟ้าจากหัวใจถึง หนึ่งหมื่น เท่า และมากกว่ากระแสไฟฟ้าที่วัดได้จากคลื่นไฟฟ้าจากสมอง หนึ่งแสน เท่า ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดอกเตอร์กรีนได้เดินทางไปประเทศอินเดีย และได้สังเกตวัดปฏิบัติของโยคีคนหนึ่ง ที่สามารถใช้พลังจิตในการควบคุมกระบวนการต่างๆ ในร่างกายของโยคีคนนั้น และสามารถควบคุมอาการเจ็บป่วยได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นยังมีผลการวิจัยอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลายงานวิจัย ยกตัวอย่างเช่น การให้คนป่วยโรคหัวใจสวดมนต์อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้อาการป่วยลดลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้น งานวิจัยเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงการใช้พลังอำนาจของจิตใต้สำนึกได้อย่างมีประสิทธิภาพ